เ้ี้ยงลอยนกเกค่ะน้องเก้เป็นเด็กดีไหมคะเป็นค่ะน้องเก้เป็นเด็กตั้งใจเรียนไหมคะตั้งใจเรียนค่ะช่วยส่งใบเตี๋ยวไหมคะช่วยเดินค่ะรักอากงไหมพูดสิคะรักค่ะรัะเกเจ้ไหมคะรักค่ะน้องเก้ okay, อยากได้อะไร

กนหน้าก่นนะากนไม่ไหนก่นไม่ไหนนี่นะเนี่ยเป็นของขวัญเป็นรางวัลที่น้องเก้เป็นเด็กดีนะคะโอเคไหมคะรางวัลเจอกับป้าันรางวัลที่น้องเก้ช่วยทํางานนะคะอยิ้มถ่ายรูปข้างๆกันเลยค่ะรูนรางวัลเจอกับป้านี่สินถ่ายรูป